วันนี้วันเที่ยว โอ้ยร้านนี้คึกคักอ่ะ โรงน้ำแข็ง
เมื่อกี้จากเงียบๆเข้ามาตลาดคนเยอะ เสียงเพลงมาอย่างนี้
โอ้ย โอ้ยปลาแซลมอน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยอะร้านนี้คนมุงเยอะเลยพี่จริงเข้าไปดูหน่อยดีว่าเขาขายอะไร
อันนี้กิฟ เข้าไปดูกัน
เปลี่ยนดีกว่า เอาเส้นใหญ่ผัดดีกว่า
คุณยายมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมคะ
ร้านนี้ ที่หนึ่งของตลาดเรา
ที่หนึ่ง แล้วสั่งอะไรคะ อะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยร้านนี้อร่อยที่สุด
ค่ะ
อันนี้เป็นเจนั้นเป็นซอ
อ๋อทีนี้เป็นเจ โอเคงั้นไปทางนู้นไม่ทานเจ
นี้อยู่ที่ร้านขายอาหารร้านหนึ่ง นะ
มีทั้งเจแล้วก็ไม่เจ
มีหลายอย่างมาก ใช่คนเข้าแถวกัน เนาะเยอะเลยอ่ะ
แล้วเอาอะไรอ่ะ
มีบางหม้อนี่หมดไปแล้วด้วย
เออ หมดไปแล้วเนี่ย ขายดีมากเลยอ่ะแป๊บเดียวหายวับ
ตอนนี้โอ้โหผัดซีอิ๊วหิวอ่ะ
บอกบอก
กิฟซื้ออะไรวันนี้กิฟ
วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อขนมไทยๆ แล้วก็อยากกินขนมไทยๆมานานแล้วค่ะ ก็เลยแวะมาซื้อ
เฉาก๊วยจ้าสิบบาท
น่ารักมากเลย เข้าเข้าแถวคิว ไม่ต้องถามเลย ใครถึงใครปั๊บรู้ เช้าเหรอส่วนมากมานู่นเก้าโมงเลยค่ะ เอาไม่เป็นค่ะ มาเช้าไม่เป็นค่ะ
แต่ก็ขายดีเห็น
เพราะทำคนเดียวไง ไม่มีลูกจ้างไม่มีลูกน้อง
เงียนนะคะเป็นภาษาจีนแคะนะคะนะคะทำขนมอันนี้นะคะอยู่ที่ตลาดนี้เนี่ยมานานมากแล้วนะคะ จะเข้าร้านนู้นออกร้านนี้นี่รับประกันได้เลยว่าทุกร้านเนี่ยอร่อยแน่นอน แล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือหลักฐานก็คือคนเข้าคิวค่ะกำลังแบบว่าเมื่อกี้ที่แบบเฉือน
อะไรอ่ะ
ทุเรียนอยู่อ่ะ
เออเออ
คนก็มารอแล้วอ่ะใช่แสดงว่าใช่ก็เฉือนไปงั้น
ก็รอเจ๊เขาก็เฉือนไปอย่างใจเย็นๆ ถ้าเกิดใจไม่เย็นเดี๋ยวจะมีดจะบาดมือโดนโดนเนื้อโดนเลือดออก
ใช่ ใช่ไหม
เออน่ารักอ่ะ
เก๋ๆไม่ใช่แค่ร้านเดียวเนาะที่เราเห็นอ่ะจะมีแบบว่าร้านขายข้าวขายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำอยู่ในร้านอ่ะคนก็ยืนรอกันแบบ
อืม ใช่แต่ก็ทำคนก็รอเออที่นี่เป็นแบบสังคมใจเย็นอ่ะ
เต็ม เดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าแบบเห็นว่าเราถ่ายอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยเอาไปลงโซเชียลแสดงว่าโลกโซเชียลมันมีผลต่อแบบ
มีผลต่อการค้าการขาย
เออการค้าการขายของเขาให้คนได้แบบรู้จักตลาดมากขึ้นเนาะ
เออรู้จัก มาซื้อดูดูนักช็อปตัวน้อยดูดีดูดี
ซื้ออะไรอะซื้ออะไรสำหรับเหตุผลนะที่พวกเราอ่ะเลือกตลาดแห่งนี้ก็เพราะว่าตลาดตรอกหม้อเป็นตรอกเล็กๆแต่ว่าเต็มไปด้วยชีวิตวิถีชีวิตสีสันของพ่อค้าแม่ค้าคนที่เดินจับจ่ายซื้อของนะไม่ว่าจะมาซื้อของคาวของสดผลไม้อาหารหวานอาหารคาวต่างๆล้วนแล้วแต่ต้องโดนใจแน่นอนเพราะว่าอาหารที่นี่ราคาไม่แพงเลยทีเดียว
นี่พี่จริงมาดูก่อนกิฟได้อะไรมาบ้าง
เอ้ ยอ่ามาดูกันมาดูกัน
อย่างแรกนะคะ เนื่องจากว่าเห็นร้านเนี้ยเขาต่อคิวยาวใช่ปะกิฟก็เลยอยากรู้ว่าเขาขายอะไร เขาขายของหวานค่ะกิฟก็เลยซื้อ
อันนี้คืออะไรนะ
อะไรนะ ข้าวเหนียวดำเออ
ข้าวเหนียวดำ
เพราะว่าคนอ่ะต่อแถวนานมากกิฟก็เลยโหมันต้องอร่อยแน่ๆเลยกิฟก็เลยซื้อมานี่เป็นอย่างที่หนึ่งอันนี้ยี่สิบห้าบาทถุงมาเริ่มเลยค่ะ
เออ เออ
คือแบบป้าก็บอกว่าป้าไม่ได้เน้นขายเช้าลูกแต่คือป้าก็มาขาย แต่พอป้ามาขายปุ๊บทุกคนมารุมป้าหมดเลยค่ะ
เออ
ก็นี่แหละเราก็เลยอยากชิมว่ามันอร่อยไหมมันต้องอร่อยแน่ๆเห็นจากคนที่ต่อแล้วก็ไปแวะที่ร้านหมอหวานมา
อ่ะ
ลูกอมชื่นจิตตัวนี้
โอเค
เออกิ๊บก็อยากลองชิมเพราะว่าไปไปเยี่ยมร้านเขาแล้วก็แบบประวัติความเป็นมามันอลังการมากอะแล้วก็ได้กล้วยมาหวีหนึ่งนะคะ เป็นกล้วยไข่นะคะ ที่เป็นพันธุ์กำแพงเพชรแต่ปลูกอยู่ที่จันทบุรีก็เป็นลูกผสมเนาะแต่ยังไงก็เป็นกล้วยไทย
เป็นลูกผสม เดี๋ยวนี้ชีวิตคนเมืองก็เริ่มเปลี่ยนไปใช่ไหมเขาไม่จำเป็นต้องแบบตื่นเช้าขึ้นมาตลาดเช้าอย่างเดียวไง
ค่ะ ไม่แน่นอนค่ะ
เพราะว่าเราเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่
ตลาดติดแอร์
เออ
เดินได้ทั้งวัน
ง่ายสะดวก
นะง่ายสะดวก
ปลอดภัย
อยากซื้ออะไรก็ชิลๆเดินช็อป
เย็นๆ
ได้หมดใช่
แต่สำหรับใช่ไหมพวกเราดูซีรีส์เกาหลีจนถึงดึกดื่นตื่นเช้าวันเสาร์ยิ่งจะไม่อยากจะลุกขึ้นมา
ใช่ ไม่อยากลุกหรอก
ไม่แน่นอน แต่การมาตลาดเช้าเงี้ย ขอบอกเลยว่าน้ำเต้าหู้ที่ตลาดเช้าอะอร่อยกว่าน้ำเต้าหู้ในห้าง
เราไปซื้อผักอะถ้าไปซื้อในห้างอะ
อืม
มันจะเป็นแพ็คมาเลยใช่ป่ะเป็นกำมาเลยว่าแบบกำนี้ยี่สิบแต่ถ้าเราอยากซื้อผักแค่สิบบาท
อืม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าเขาแถมให้เอง
อ่ะใช่เราไป
คือมันเลิศตรงนี้
เราไปหยิบสักสิบบาทเราก็สามารถซื้อในตลาดได้
คือเคยเห็นกบกระโดดในในห้างไหม
เฮ้ยไม่เคยนะ
ที่เนี่ย ตลาดสดมีกบกระโดดได้ด้วยปลาก็ดิ้นได้
เอ้ย นั่นไงของสดแน่นอน
เออ มันสด มันถูกด้วย ตลาดนี้เนี่ยเป็นตลาดที่เปิดเฉพาะตอนตีห้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้าถ้าเกิดมาหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะ เป็นตลาดที่แบบมีผู้คนพลุกพล่านมากมาย และสิ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นตลาดเก่าแก่ที่อยู่กลางกรุง ตลาดแห่งนี้แหละค่ะ เป็นตลาดแห่งเดียวที่ยังเปิดในตอนเช้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาหลังจากตอน สิบเอ็ดโมงไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว ผักผลไม้ของสดของคาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์แต่งหน้าเฮ้ยมีทุกอย่างจริงๆค่ะ มาที่นี่แล้วแบบครบมากๆเลย และที่สำคัญนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เป็นกันเองมากๆเลย น่าสนใจแล้วก็ประทับใจสุดๆสำหรับเมนูอาหารที่เป็นแบบเก่าแก่ดั้งเดิมน้ำเต้าหู้ขึ้นชื่อเด็ดมากหมูปิ้งอร่อยมาก เป็ดย่างเป็ดพะโล้อร่อยที่สุดค่ะ ที่นี่ก็เป็นหนึ่งที่ที่น่าสนใจ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์วันหยุดไม่ได้ไปไหนนะคะ ตลาดตรอกหม้อแห่งนี้ก็ยังคงต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้อะไรนะ
ควรก็เป็นกะเพรา ต้นกะเพรา
กะเพราดอกน้อย เฮ้ยไปจับอะไรของเขาแรงเนี่ย บ้าจริง บ้าจริง อะไรนะใบชะพลู
ชาพูใบชาพู
ตำลึง
ตำเรือนี้น่าจะขึ้นแบบว่าเลยมาเองตรงไหนไม่รู้
อืม นี่เรากำลังทำทำช่วง
ดู
รอบรั้วบ้าน
รอบรั้วบ้านเรา
รอบรั้วบ้านกับพี่จริง
บ้านใคร บ้านใครคะไม่ใช่